สี่ เลยดั้น ลานหินมหัศจรรย์ บ้านห้วยกระโปะ ตำบลหลักด่าน อำเภอน้ำหนาว มีลักษณะเป็นลานของชั้นหินทรายที่ถูกกัดกร่อนจากเม็ดกรวดเม็ดทราย ถูกพัดพามาจากกระแสน้ำของลำน้ำเลย ที่ไหลผ่านลานหินทรายแห่งนี้ ทำให้เกิดลักษณะเป็นหลุมใหญ่บ้าง เล็กบ้าง ลึกลงไปในเนื้อหินคล้ายหลุมขนมครก ลักษณะการกัดกร่อนของชั้นหินทรายนี้ มีชื่อเรียกทางวิชาการว่า กุมภลักษณ์ เป็นความแปลกพิสดารและมีความสวยงามที่ธรรมชาติได้สร้างขึ้น นอกจากนั้น สิ่งที่เป็นความมหัศจรรย์ของเลยดั้น คือ การที่ลานหินทรายมีการวางตัวของชั้นหิน หันเข้าหาด้านต้นน้ำ ทำให้น้ำที่ไหลลงมาตามชั้นหิน เกิดการมุดตัวลงไปใต้ผิวดินตามชั้นหิน แล้วไหลไปออกยังที่ต่ำกว่า ที่อยู่ไกลออกไปทางปลายน้ำ ทำให้ดูเหมือนว่าสายน้ำในฤดูแล้งขาดหายไปเป็นช่วงๆ จึงเกิดเป็นที่มาของชื่อเลยดั้น โดยจะเห็นลานหินมหัศจรรย์เหล่านี้ได้ชัดเจนมากในฤดูแล้งที่ไม่มีน้ำท่วมสูงขึ้นมา การเดินทางสะดวกมาก ถนนลาดยางผ่านหมู่บ้านห้วยกระโปะไปจนถึงลานจอดรถ มองไปก็สามารถเห็นได้เลย แต่ควรระมัดระวังตอนปีนป่ายไประหว่างโขดหิน